ครับพบกับช่างนิกรนะฮะทางช่องนิกร คนสร้างศิลปะนะครับ วันนี้ผมมาอัปเดตงานที่ ขัดเงาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ องค์พระ กันทรานะฮะของ แบบพระอินเดียนะครับผม นี่นะฮะ พระจะเป็นหินเขียวนะฮะ เป็นหินเขียวอินเดียนะครับผม แบบ ดัดแปลงเป็นฐานบัวนะครับ มีธรรมจักรด้านหลังนะฮะ เป็นปางสมาธินะครับลายจีวรนะครับ องค์นี้ก็หน้าตัก9นิ้วเท่ากับองค์ที่แล้วนะฮะ เดี๋ยวนะครับขยับนิดหนึ่ง ไม่รู้มืดหรือเปล่าทางนี้มืดไหม มืด ทางนี้เหมือนเดิม นี่นะฮะอัปเดตให้ดูนะฮะว่า หลังขัดเงาเสร็จมันจะเป็นยังไงนะฮะหินเขียวธรรมชาติของ หินเขียวอินเดียเนี่ยจะเป็นเขียวแบบนี้นะครับ นี่นะครับ จะมี ลาย จุด เป็น ดำบ้างขาวบ้างเป็นบางที่นะฮะแต่โดยรวมสวยนะครับ เพราะว่าหินเนี่ยเราจะไม่รู้ได้เลยว่าข้างในจะ เป็นสีอะไรนะครับ บางทีก้อนเดียวกันเนี่ย ความแตกต่างของสี ก็ต่างกันมากนะฮะ ก้อนหนึ่งประมาณ 5-6 ตันหรือ10 ตัน อย่างเงี้ยฮะ บางทีก้อน หัวท้ายหรือกลางมันต่างกันนะฮะบางทีหัว ไม่สวยเนี่ยท้ายสวยตรงกลาง สวยนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ องค์นี้ก็ถือว่าสวยปานกลางนะครับ สีหินนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามหรือแอดไลน์ตามเบอร์ที่ผมทิ้งไว้นะครับ 0655431923 นะฮะเบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะฮะ โทรมาปรึกษากันก่อนนะครับผมไม่สั่งไม่ว่านะครับ ช่างนิกรยินดีให้ความรู้ให้ท่านได้มี ความรู้ศึกษาไว้ก่อนนะฮะ รู้เรื่องหินรู้เรื่องราคา <coughs> ว่า ช่วงเวลาที่เราทำ มันทำนานนะฮะ เพราะมันเป็นงานต้องทำด้วยมือนะงานเป็นงาน ฝีมือนะครับ ผมตัวช่างเองนะฮะอาจจะไม่เก่งมากนะฮะไม่ใช่ว่าเก่ง มาจากไหนนะฮะไม่ใช่เก่งมากนะฮะ คือเก่งท่านเคลื่อนพื้นฐานก็คือชอบงานศิลปะอยู่แล้ว <coughs> แต่ก็จะพยายามพัฒนาฝีมืออยู่เรื่อยๆนะฮะไม่ใช่ว่าอยู่หยุดกับที่นะฮะ ดูว่าเรามีโอกาสได้ทำ พระ หลายๆปางหลายๆแบบมันสามารถทำให้เราพัฒนาฝีมือขึ้นมาได้นะฮะ ในการออกแบบด้วยนะฮะ สมมติลูกค้าบอกว่า ให้ช่างทำอย่างนี้นะทำยังไงก็ได้ให้มันสวย เนี่ยเราก็สามารถออกแบบสามารถหารูปภาพหรือว่า ในศึกษาในอินเทอร์เน็ตหรือว่าแบบอื่นๆที่มีเอามาดัดแปลง ใส่ได้นะครับ ฝาก FC หรือว่าลูกค้าทุกท่านหรือว่าเพื่อนๆทุกท่าน ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำช่อง YouTube ต่อไปนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปที่ผมอัพลงนะฮะ ว่าองค์ต่อไปผมจะทำอะไรนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ องค์นี้จะเตรียมส่งลูกค้าแล้วนะครับผม วันนี้เลยนะฮะ ลูกค้าที่กรุงเทพและลูกค้าเจ้าประจำนะฮะ ครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม